สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ มาเจอกับ อี พี ที่สี่นะครับ ผมทำ อี พี ไว้ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม และเนี่ยสำคัญ อี พี ที่สี่เนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องเงินดีมาก เนี่ย บริษัท เค วาย บี ปฏิบัติงานที่บริษัท เค วาย บี ประเทศไทยเฟสที่สามนะครับ ทำโช้คอัพสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ภายใต้เครื่องหมายหอการค้าไทยเอ้ยหอการค้า เค วาย บี นะครับ ทางดีมากเนี่ยจริงๆ รายละเอียดงานมาดูกัน รายละเอียดงานทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ทำงานตั้งแต่แปดโมงถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นนะครับกะดึกทำงานแต่สองทุ่มถึงตีห้าสามสิบ นนะครับ โอ ที ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดห้า ชั่วโมงต่อวัน สองสัปดาห์เปลี่ยนกะนะครับ รอบการจ่ายค่าจ้างก็หนึ่งถึงสิบห้าตัดจ่ายวันที่ยี่สิบห้านะครับ สิบหก ถึงสิ้นเดือนตัดจ่ายวันที่สิบนะครับ คุณสมบัติอันนี้รับเป็นเป็นเพศชายนะ อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีวุฒิม สาม ขึ้นไปนะครับ มีเอกสารสดแปดหรือสดสี่สิบสาม มีใบอนุญาตขับขี่นะครับ มาดูค่าจ้างและสวัสดิการ ค่าจ้างและสวัสดิการจะเป็น สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันนะครับ ค่ากะดึกหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน อาหารกลางวันและ โอ ที ทานฟรีสองมื้อ ค่ากะดึกสามสิบห้าบาทต่อวัน ค่าอาหาร โอ ที กะดึกสามสิบห้าบาทต่อวัน มีค่าซักรีดให้เก้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับ มีค่าเช่าบ้านหกร้อยบาทต่อเดือน เงินพิเศษ ไม่ใช้พักร้อนได้อีกห้าร้อยบาท มีมีค่าสภาพงานบางแผนก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทต่อวันนะครับ มีค่าเปอร์เซ็นต์กลุ่มเข้างานดีหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทต่อเดือน ค่าเบี้ยความปลอดภัยสามร้อยถึงห้าร้อยบาทต่อเดือน ไม่มีงานเคลมได้เงินเพิ่มอีกสามร้อย ห้าร้อย แปดร้อยบาทต่อเดือน มีค่าเบี้ยขยันให้สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับ โบนัสพิเศษห้าสิบบาทต่อวันประกันชีวิต หนึ่งแสน บาท ดูว่า โอ้โหสวัสดิการดีมากเลย อันนี้ติดต่อได้คุณคุณน้ำนะครับ Job Supply นะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สองนะครับคุณน้ำ เนี่ยแนะนำเลย อันนี้บริษัท เพศหญิง บริษัทอามาซากิพายประเทศไทยนะครับเฟสสองและสามนะครับ ผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่เพื่อใช้ประกอบเครื่องปรับอากาศ สำหรับจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศนะครับ ค่าจ้างและสวัสดิการ ค่าจ้างอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่บาทต่อวันค่ากะแปดสิบบาทต่อวัน ค่าเบี้ยขยัน หนึ่งถึงสาม เดือนได้ เก้าร้อย บาทปอโท เบี้ยขยัน สี่ เดือน สี่ถึงหก เดือนได้พันหนึ่ง เจ็ดถึงสิบสอง เดือนได้พันหนึ่งร้อยปอโท ค่าเบี้ยขยัน หนึ่ง ปีขึ้นไป พันสองร้อย บาทต่อเดือน มีอาหารกลางวันและ โอ ที ฟรีนะครับ มีรถรับส่ง มีบรรจุเป็นพนักงานประจำ มีประกันชีวิตให้ หนึ่งแสน บาทนะครับ คุณสมบัตินี่น้องๆผู้หญิง อายุ สิบแปด ปีถึง สามสิบห้า ปี ผู้หญิงนะ สิบแปดถึงสามสิบห้า เพศชายอายุ สิบแปดถึงสี่สิบ ปี วุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไป สามารถทำงานล่วงเวลาและเข้ากะได้นะครับ ไม่มีภาระด้านการศึกษา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว รายละเอียดงาน ทำงานปกติวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทำเสาร์เว้นเสาร์นะครับ ทำงานสองกะ กะเช้าก็ เจ็ดโมงถึงสิบหก โอ ที สิบหกถึงสิบเก้านะครับ กะกลางคืนก็ สิบเก้าถึงตีสี่นะครับ โอ ที ตีสี่ถึงเจ็ดโมง ได้ โอ ที สามชั่วโมงเลยนะ หนึ่งอาทิตย์เปลี่ยนกะหนึ่งครั้งนะครับ วันหยุดประเพณี สิบสาม วันต่อปี เงินออกเดือนละสองครั้งทุกวันที่ สิบห้า และวันสิ้นเดือนนะครับ อันนี้ติดต่อคุณหนุ่มนะครับ ต่อคุณหนุ่ม นี่คุณหนู ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดเก้า แปดศูนย์ห้าแปด คุณหนูนะครับ ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดเก้า แปดศูนย์ห้าสี่ คุณหนุ่ม ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดเก้า แปดศูนย์เจ็ดห้า คุณก้อยนะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดเก้า แปดศูนย์หกสอง คุณเกมนะครับ โทรมาสอบถามได้ อันนี้บริษัท ซากากุชิประเทศไทยนะครับ เฟสที่สอง เอ่อ อันนี้ทำเข็มขัดนิรภัยครับ เนี่ยทำอย่างเงี้ย เข็มขัดนิรภัย งานน่าจะน่าจะไม่ไม่หนักหรอก ค่าจ้าง สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน ค่ากะ แปดสิบ บาทต่อวัน ค่าอาหาร สามสิบ บาทต่อวัน ค่าอาหารล่วงเวลา ยี่สิบ บาทต่อวัน ค่าครองชีพอายุงานครบ สี่ เดือน สามร้อย บาทต่อเดือน เบี้ยขยัน ห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน บาทต่อเดือน มีรถรับส่ง มีบรรจุเป็นพนักงานประจำ ประกันชีวิต หนึ่งแสน บาทนะครับ คุณสมบัติจะเป็นเพศชายนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า ปี วุฒิม สาม ขึ้นไป ไม่มีภาระทางทหาร สามารถเข้ากะและทำ โอ ที ได้ รายละเอียดงาน ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ กะเช้า แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น กะดึก สองทุ่มถึงตีห้านะครับ รอบตัดวิกก็ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เงินออกทุกวันที่ สามสิบ มีวันหยุดประเพณีให้ สิบสาม วันต่อปี อันนี้คุณครบนะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดหนึ่งหก ห้าหนึ่งห้าห้า นะครับ ยังเหลืออีก อันนี้เป็น พนักงานฝ่ายผลิต เข้าทำงานที่บริษัทเซซินประเทศไทยเฟสสองนะครับ ได้รับเป็นเพศหญิง รายได้สวัสดิการค่าแรง หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน เบี้ยขยัน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อเดือน ค่าครองชีพ สามร้อย บาทต่อเดือน ค่านม สิบ บาทต่อวัน อาหารกลางวันทานฟรีนะครับ มี โอ ที ทานฟรี มีรถรับส่งให้ประกันกลุ่มก็ หนึ่งแสน บาท เนี่ยรับเป็นเพศหญิงอ่ะ เพศหญิงที่ที่ถามผมมาเยอะนะ วุฒิมสามขึ้นไป อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปีนะครับ รายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนเลย โอ้โห โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับ เอา เติมให้พนักงานขับโฟล์คลิฟต์ไปเนี่ย พนักงานขับโฟล์คลิฟต์ บี เอ เอส เอฟ ประเทศไทยนะครับ เป็นบริษัทผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ สารลดแรงตึงผิว สารตัว และสารตัวเติมเครื่องสำอาง ค่าจ้างก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน ค่าพาหนะ ห้าสิบ บาทต่อวัน ค่า ค่ากะบ่าย ห้าสิบ บาทต่อวัน กะดึก เจ็ดสิบ บาทต่อวัน เบี้ยขยัน หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย ป๊อดทุกเบี้ยขยัน มีโบนัสประจำปี มีงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี มีพักร้อนประจำปี ท่องเที่ยวประจำปี ประกันอุบัติเหตุกลุ่ม ประกันสังคม แจกชุดยูนิฟอร์มประจำปี มีบรรจุนะครับ ตรวจร่างกายฟรี ชุดยูนิฟอร์มฟรี โอ้โห อันนี้รับเป็นเพศชาย อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี วุฒิมสามขึ้นไป สามารถมาทำงานเองได้ ไม่มีภาระด้านการศึกษา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ กะเช้า แปดโมงถึง สิบหกสามสิบ นะครับ กะบ่าย สิบหก ถึง เที่ยงคืนครึ่ง วันหยุดประเพณีก็ สิบสาม วันต่อปี ติดต่อคุณเมย์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค วันนี้ได้ทั้งวุฒิ เอ่อ วุฒิอะไรนะ วุฒิมสาม อะไรอีกเออมสาม วันนี้มีงานมาฝากน้องๆทั้งชายทั้งหญิงนะ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปของฮีโร่นะครับ ไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถาม ได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวพี่ฮีโร่จะพาไปดูหน้างานหน้าโรงงานเลย นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ